จีมา1ต่อ3นะครับผ่าน29นัดมี 3, 3นาทาคะแนนอยู่ที่ฟิลิปเปอมโมริมแล้วก็ปาลอสทาเดลี่นะครับส่วนฝั่งของนครปฐมในระบบ4.33ครับผู้สมัปรตูเป็นมัฒนาชัยสะทองจันแนวรับ4คนนะัาทีน้อยวิทย์45นาทีของครึ่งแรกนะครับกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับนครปฐม ทีมเยือนเป็นฝ่ายที่เคลียร์บอลก,ก่อนนะครับเกมสุดท้ายเนี่ยแม้ว่าพักอกแต่งลูกนี้เอาครับยกมาธีระศักดิ์กวิมาย์หมอกข้างในก่อนครับหล่อเพื่อนเติมแล้วให้ <c oughs> ไอเดียดีครับฟิลิเป้มโมริมฟิลิเป้หม,มองแล้วยิงเองเลยครับโอ้ยยังไม่ตรงตัวนะครับขอโทษนะครับฟิลิเป้มโมริมจูพัทเนี่ยวิ่งตีเพื่อ ชี้ดองประกบมาให้นะครับให้มาโดนดักแล้วครับกีธาดักสวยเลยนะครับทำชิ่งมาเอาครับประกอบกอประกอบเปิดตาเสาแรกแล้วยิงโอ้โจดจอเลยยิงออกไปเองนะครับกีรศักดิ์เว็บไม่หลุดกรอบไปได้ไงครับครับบอลทางขวานะครับกีรศักดิ์ที่ให้มาเองแล้วไปรับบอลตรงนี้นครับที่เสาแรกโอ้โหอยู่ข้างหลักด้วยทางชิจินนี่เนี่ยคือไปหยุดเล่นนะครับเนื่องว่ามีเพื่อนจะมารอ ที่รับต่อแล้วครับโอ้โหแต่ว่ายิงหลุดไปเฉยเลยโอ้โหทำมามาอีกแล้วครับฟาบูโตสออกซ้ายฟิลเิลเป้มาลิมเหลียงจีเข้าในครอบแค่โทษฟิลเิเป้เข้าซ้ายอัดลูกนี้มันยังผ่านหน้าประาาตูไปนะครับโอกาสมาเรื่อยๆของการท่าเรือฟิลเิเป้มรลิมมีพื้นที่เหมือนกันนะครับโดนหนึ่งตอนหนึ่งเป็นนาทีเราโยกหายเลยครับโอ้โหแต่ลูกนี้ไม่รู้จะเปิดหรือจะยิงนะครับแต่จะไงก็ช่างคือมันก็ ฮาเดือก็เดินบีบดีด้วยครับอาวจิมโดนบอลครับอาวทีรศักดิ์เข้าขวาแล้วอัดลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับโอ้โหโอกาสได้บอลปินไปเยอะเหมือนกันนะครับอนุกรให้แล้วตัวนี้นโดนบีบมาแล้วเสียบอลไปนะครับแปะต่อเร็วมาเลยครับโหย,ยิงกะล่อที่เสาสี่บอลแล้วหม่งได้ด้วยครับอัสเวีคืนเก็บได้แล้วตวัดมาทีรศักดิ์กิง้งโหยังไม่ผ่านละครับโอ้โหกะทองยิงไปตรงตัวครับ จะแก้เพจออกมาตรงนี้ขับประตูแรกกับการเป็นตัวจริงต่อไปครับในฤดูกาลนี้ครับดูอาสนาวิให้มาปาลอสต่อยเทีร์สักจริงไปกลางประตูเลยครับจริงๆถ้ามุมทั้งเสาแรกเสาไกลก็เปิดกว้างอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเสาแรกที่น่าครับแทงมาลูกนี้สวยครับอารสนาวิมารับต่อช่วงต่อด้วยครับสุทธาได้เปิดเสาสอง้วบโอ้โหเต็มเต็มเลยครับหนึ่งต่อสูงครับ ฟิลิปเป้บอริมเลยครับยิงให้การท่เดินขึ้นนำเป้าทางขวาครับชิทธาให้อัสนาวีแล้วฉลาดเลยครับเห็นช่องเนี่ยไม่มีใครประกบครับมีเวลาในการบรรจง3คนในกรอบเกีตโทษครับเราเลือกเสาไกลที่ฟิลิปเป้อุอดเขตุระพัฒน์เอาเปิดมา้ฟิลิปเป้ได้ล่อเป้าส0งเลยครับโอ้โหคมจริงๆครับยิงลูกนี้ แต่ทางฝั่งนะครับมาถมฟอก็เหมือนจะมีแฮนด์บอลเลยครับครับในฤดูกาลนี้ครับสั้นๆมาครับมาดูจังหวะเปิดเฉลบแล้วกลายเป็นทีครับดูดบอลแรกสวยมากครับแล้วก็ยิงไปเสาไกลอันนี้มีแนวรับที่บังทายในการเซฟอยู่ด้วยนะครับบัตนาชัยทําให้มองไม่ค่อยเห็นบอลนะครับพอพุ่งมาสุดท้ายไม่ทันแล้วบอลยังอยู่ครับสมิตรุน แท็กมาตรงกลางครับนาทีแล้วก็จบครึ่งแรกครับเป็นการาเทลือออกนำนครปฐมยูดนเตะสองประตูต่อศูนย์นะครับสองประตูจากฟิลิปปินส์แล้วก็ซอมินตุนออกแล้วส่งทางาศาสนาพงศ์วัฒยชุดิกูลแล้วก็สัจพร์ปุ้มสวุวรรณลงเล่นแทนนะครับเกมในช่วงครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับ น้าเรือเขียบดชัยนะครับที่ลงมามีกองที่ชัยชัยพลแล้วก็เจนารงครัอาครับธีรศักดิ์พาลุยแล้วจะจริงลูกนี้โอ้โหโมมันแคบนะครับมาคนเดียวเลยครับธีรศักดิ์ในไทยลีกซีซั่นนี้ครับ20เกมเป็นสำรองนะครับดูนี้ก่อนสปีดต้นดีมากๆนะครับฉีกหนีมาแต่จังหวะยิงต้องละเอียดกว่านี้ครับธีรศักดิ์ต้องพยายามจะจิ้มฉีดอย่างนี้ครับตูทิด ด้านข้างมานะครับเดี๋ยวนี้โยกเอาครับสิดเปย์โบลิมข้างในมีได้ 8, 8, 8, 8, 9, 9, 10, แตะโลกโลกละ3-0แล้วครับโอ้โหเอาจนได้นะครับเอียร์สักเผยพี่ไม้นาที60นะครับยิงโชวิชิอีกเลยครับฉลองติดทีมจากเอียร์สักเผยพี่ไม้ยับบาลอสให้มาช่องนี้เล่นหลังรายสวยมากนะครับสุดเฟยโบริมจ่ายมาแล้วแต่งหนึ่งจังหวะครับมีเวลาพอให้ได้แต่งนี้ก็เลือก ยิงง่ายๆเลยนะครับก็ถือว่านิ่งเหมือนกันนะครับยิงไม่ต้องแรงแต่ว่าให้หนีทางวัฒานาชาัยที่พยายามจะออกมาปีบนะครับจะปิดบุมแต่ปิดไม่ทันกับเทียบจับมาสวนเข้าไปเลยเอาให่มาหนักข่าไปแล้วครับเทเดลรี่เทเดลรีร่เลี้ยงจี้แล้วเปิดเสาไกา่ไปลูกนีโอ้โห,โห,โหลูกที่สีไม่มาครับธนาสิทธิ์โอ้โหลงๆเกือบจะกลุ่มขมับเลยบางคน ไปตันมาแล้วสุดท้ายได้บอลเลยครับมาลอสเตอรี่ใจกว้างเลยครับแล้วใส่ก้อยมาตรงนี้แต่บ,บอลมันกระดอนพื้นท่มทำให้กะจังหวะในการยิงยากยนะความขยันของทาเดอรี่เอาบอลมาได้เปิดลืนไปนิดนึงอัสนาวิงแล้วก็จอดจ่อครับโอ้โห4-0ครับโอ้โหแบบนี้ไม่เหลือแเลยครับเกียฬ์เผยพหมายได้สมมดเลยครับจังหวะที่ปัดมาไม่ขาดของวัฒน,นาชัยนะครับ กันท่าเรือมายิงในช่วง15ทีท้ายอีกแล้วนะครับนี่เป็นลูกที่17แล้วนะครับเป็นรองแค่บียูกับเมืองทองนะครับดู่จังหวะได้ยิงมาปัดมาเข้าทางที่สักกดเข้าไปเลยครับบียูยิง23ลูกนะครับสุนท่าเรือยิงเท่ากับเมืองทองที่17ลูกนะครับในช่วง15ทีท้ายเท่ากันแล้วโอ้เป็นอีกทีมที่มักจะแรงปลายครับในฤดูเอาครับให้ช่องมา ไม่ล้ำครับธนาสิทธิ์ยิงลรงนี้เรียบร้อยห้าต่อศูนย์ครับโอ้โหสุดสดเลยครับทีแปดสิบหกนะครับจากทางธนาสิทธิ์สิริพลาครับประตูแรกของเขาในไทยลีลูริอยู่นะครับแต่ตรงนี้ได้ยิงจนได้นะครับให้เข้าช่องไม่ล้ำหน้าได้ครับแล้ยิงตามน้ำ้าไปเลยครับปาดหักข้อตรงนี้นะครับยอดเยี่ยมนะททางธนาสิทธิ์เลนนี่เสาแรกครับ อีกแล้วครับยิงมาโต๊กผัวเนี่ยสายมีขอมีใครจะแฮติกจะให้ใครดีจะให้ใครดีจะให้ใครดียิงเองเลยครับโอ้โหคือหต่อศูนนะครับบอกปั่นเพื่อนมาหลายทีแล้วครับคราวนี้ขอจบด้วยเท่านี้นะครับ12ลูกกับรุกการแรกกับการท่าเรือนะครับบอลเปิดยาวๆมาครับจับบอลได้ดีมากนะครับ พลิกหนีมาโหสี oh, ่ต่อหนึ่งครับมีหมดเลยซ้ายมีขวามีอนกุกรณ์ก็ไม่กล้าเข้าแล้วล้วครับโอ้ oh, ถ้าเข้าพ้นผาไปก็จะทําให้มีพื้นที่มากกว่านี้ในการยิงนะครับตั้งแต่ช่วงแรกนะครับขอบคุณทุกท่านที่สมัครสมาชิกแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจฟุตบอลไทยกันนะครับจนดววาจะพบกัน